สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้า แจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน วันนี้อย่างที่ เคยประกาศตลอดหรือเป็นการแจกปักอะไรเป็นการแจกประจำเอ่อประจำสิ้นเดือนก็คือถ้าเป็นสิ้นเดือนจะแจกพิเศษแจกเยอะกว่าวันปกติธรรมดา ใครที่พลาดในวันปกติธรรมดาก็มารับในวันนี้แทนนะคะ ช่องทางการรับลงไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป ใครที่ไม่เคยได้เอาใจช่วย ส่วนใครที่ได้ปล่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ มันมันจะมีเว็บมีแอปต่างๆ เราก็เลือกเอานะคะ ว่าเราอยากจะทำแบบไหน เราสะดวกแบบไหน เราถนัดแบบไหน เราทำแบบนั้นดีกว่า ส่วนการแจกประจำวันหรือการแจกในรอบปกติทั่วไปก็จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดูค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย มา วันนี้ วันนี้ แจกแบบสิ้นเดือน เอ่อ มีคำถามมาถามดีกว่า คำถามเอาอะไรดี เอาไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว วันนี้เวลาที่สามารถกดส่งได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ให้เราทายเลขแบบเมื่อวันก่อนดีกว่า เอา สอง สี่ หก แปด สี่ตัวเนี่ย สอง สี่ หก แปด สองไหม สี่ไหม หกไหม แปดไหม พิมพ์ส่งแล้วก็ เรารับอั่งเปา ถ้าเราตอบถูกเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราตอบผิดลิงก์อั่งเปามันก็จะไม่ขึ้น ที่พี่ยังแจกแบบให้สุ่มตัวเลขอย่างนี้ก็เพราะว่า เคยถามไปว่าอยากได้แบบนี้ไหม ก็ไม่มีใครตอบอะไรมา ก็นั่นหมายความว่า ถ้าไม่มีใครตอบมาก็คือแจกแบบนี้ได้ ถูกไหมคะ ก็ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่ต้องมีคำมีขับนะ พิมพ์แค่ตัวเลขได้เลย สอง สี่ หก แปด อ่ะเลือกเอาสักตัวหนึ่งละ เราอยากจะตอบเลขไหน ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป